โอ้โห บอกเลยว่าครอฟเฟิลอันนี้อร่อยสุดๆ ทุกคนไม่เชื่อดู <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน มื้อเย็นวันนี้เราอยู่กันที่ MORE SPACE again แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มากินหมูกระทะนะคะ
แต่
อยากเดินกินอะไรเบาๆ เราก็เลยเดินแวะมาโซนข้างหลังกันทุกคนเขามีรถ truck แล้วก็โซนในเต็นท์ตรงเนี้ยอาหารเยอะมากๆ ไฟก็คือสว่างไสวคนก็คือคักนะทุกคน ไม่ว่าจะหิวมาจากไหนอาหารข้าวหวานผลไม้ขนมจบครบที่นี่ที่เดียวส้มตำยำร้านนี้ดูแซ่บเวอร์
ส้ม
แต่ขออภัยนะคะสาวเกาหลีแบบเราขอมากินอาหารคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ไก่ทอดเกาหลีค่ะทุกคน จะบอกว่าไก่ร้านนี้คือเนื้อนุ่มซอสฉ่ำมากต่อไปก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของผู้บ่าวค่ะ
ต่อ
โอ้โห ไข่นี้เด้งดึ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 งหลังจากที่ซื้อมาพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็มานั่งกินกันเลยค่ะหิวแล้วถ้วยนี้สั่งตามมาทีหลังนะคะ
ช่วย
เป็นชาบูของร้านแทบัก โอ้โห ทุกคนน้ำซุปดีงามมากไม่เชื่อก็ยกซดให้ดูกันไปเลยอ่ะสดชื่นต่อด้วยไก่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 เกาหลีนะคะ
ไม่ ต่อ
ร้านนี้ไปตำได้เลยนะ อร่อย confirm ข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานตามสไตล์นะคะ
กิน
ครอฟเฟิลร้านนี้เราขอ recommend สุดๆอร่อยจนต้องเดินมาซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งอะทุกคนอันเดียวไม่พอ
อร่อย อ่ะ
ยัดเข้าไปแต่อย่าคิดว่ามันจะจบเพียงแค่นี้ค่ะ
ไป
ร้านนี้ชื่อว่าร้านไอศครีมนะคะ ทุกคนเป็นไอศครีม homemade หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอร่อยมากกินกันแบบอิ่มหนำสำราญแล้วแต่ว่ายังไม่อยากกลับบ้านนะคะ
กิน
เขามีตลาดนัดวินเทจด้วยนะเนี่ยของมือสองแบบโอ้ยน้องนีโมน่ารักจังเลยนี่ใครโคตรเท่
อัน
MORE SPACE เขาเปิดทุกวันนะคะ ยังมีร้านอีกเยอะเลยแวะมาเที่ยวกันนะ